กาแฟดำกาแฟ เอาอันไหนดี เมื่อเช้ากินอันนี้แล้ว ตอนเย็นกินอันนี้ ปรินรู้เปล่าคุณแม่มีกาแฟดำแล้วนะ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวไปสั่งสปาเกตตี้ปลาไหลนะคะพิเศษเพิ่มเส้นเยอะๆนะคะฉะนั้น ดักไว้ก่อนดีกว่าค่ะ นะคะ
กินพร้อมกัน
กิน